สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะสำหรับช่างไม้มือใหม่นะครับสำหรับจะ ต่อไม้โครงนะครับให้มีขนาดยาวนะครับ คือวิธีการต่อนี้จะตัดตรงต่อ มันก็ไม่แข็งแรงใช่ไหมครับ เราจะเป็นที่ต้องปาดเฉียงนะครับผม นะครับผมปาดเฉียงนะ โดยใช้อ่า ผมทำจิกตัวนี้ขึ้นมานะครับผม นะ ปาดองศา ก็ระยะรู้ถึงว่าจากปลายตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ประมาณสิบเซนนะครับ ผมก็ใช้จิกตรงนี้นะ นะครับ แต่ก็ อันนี้ผม มันทำไม่เรียบร้อยเท่าไหร่จะต้องทำแบบยึดล็อกให้แข็งแรงนะครับผมเพราะว่า มันอยู่ใกล้เลื่อยอันตรายนะครับ ก็ลักษณะเอาไม้วางทาบนะครับผมวางทาบอย่างนี้นะ มันก็จะตัดตามองศาเฉียงที่เราต้องการนะครับ ระยะตรงนี้สิบเซนใช่ไหม ตั้งสิบเซนใช่ไหมแล้วเราก็ เอา บรรทัดลากเส้นตรงนี้นะครับปาดเฉียงนะแล้วก็ไปตั้งกับอ่า บล็อกเลื่อยนี่นะครับผมนะ พอได้เสร็จแล้วใช่ไหม อ่าไอตัวลูกคอมที่ผมยิงไปนี่มันมันไม่ได้เป็นตัว ยึดนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่ทำให้ไม้สองอันเกาะนะครับแล้วค่อยเอา เกลียวปล่อยดูดนะดูดดูดเอียงๆเลยนะดูดเอียงๆนะครับผมนะสองด้านนะครับ สองด้านนะถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงครับแต่ถ้ายิงลูกคอมอย่างเดียวมันไม่แข็งแรงมันหลุดนะ ผมแค่ยิงเกาะไว้ให้ไม้ไม่ดิ้นแล้วก็ ดูดเกลียวปล่อยเข้าไปนะฝังหัวเข้าไปนะครับผม แข็งแรงครับ รับกำลังได้ฮะ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะก็มาแนะนำสำหรับช่างไม้มือใหม่นะครับผมเพื่อจะทำการต่อไม้เพื่อให้มีความแข็งแรงก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ